คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ อย่าลืมนะครับแก้วสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เรียบร้อยไหมคะผบ
เรียบร้อยครับ
คุณเมย์
ไง
มัน
ไงชาวลิต
มันซ้อมผมนะคุณเมย์
เอาแล้วชาวลิตทำอะไรไม่บอกฉันเลยนะชาวลิต
ผมขอโทษผมผมขึ้นรถตำรวจคือผมอะอยากลองปอร์เช่รถตำรวจดูผมขึ้นปุ๊บเนี่ยแล้วมันรู้สึกแบบแอร์มันเย็นผมเยี่ยวแตกใส่เบาะแค่นั้นนะคุณเบลล่าเลยจับผมมา
เห็นไหม อ๋อที่หลังทำอะไรก็บอกข้าด้วยข้าจะได้คอย support คอยจะบอกอะไรท่าน คุณชวลิตด้วยไง
ขอโทษครับคุณเมย์
เป็นห่วงน่ะ มาถึงก็ปึ้งปังปึ้งปังแล้วถูกจับมาข้าก็เลยแบบ
อ่า อ่า
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ได้ครับ
อ๋อเบลล่ายังไงผมบอฝากตรงนี้ด้วยละกัน
ครับ
ได้ค่ะ
ผบขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรชาวลิต
ขอบคุณครับผบ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวเดิน
อ่าเดี๋ยว
คุณเบลล่า
ไปข้างนอกเดี๋ยวข้ามีอะไรจะให้น่ะ
แป๊บหนึ่งคุณเบลล่าคุณเบลล่าคุณเบลล่า
นี่ค่ะ ค่ะว่าไง
มานี่ก่อน เอาเอาเอาของผมคืนมาก่อน
อ่าได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโบยะ
ครับคุณเมย์
ไปกับคุณหนูมาใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณ ใช่ครับขอบคุณมากนะครับที่มาประกันตัวของผมอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะข้าก็หูตาไวนะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแล้วก็น่า
ได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
จะสัมผัสได้ว่าต้องเป็นสองคนนี้แน่นอน
ครบแล้วใช่ไหม ปืนพกกับปืนพกกับปืนยาวครบแล้วนะ
น่าจะครบ
โอเค
อ้าวลืมปืนพกค่ะ
อ่า <laughs> คุณจะโดปืนผมเหรอครับ พี่โบยะเปิดเปิดน้องนัดดูในทีวีจอนี้ได้ไหม
เอ่อ เกรงใจคุณเมย์นะครับคุณหนู
น่าจะใช่อันนี้นะคะ
โอเคขอบคุณครับคุณเบลล่าดูดูหนังด้วยกันไหม
อ๋อไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฉันต้องไปทำคดีต่อ
ไปค่ะ
เอ่อเดี๋ยว เราไปเจอกัน ที่หมายเลยครับคุณเมย์
ค่ะ
โมเลเอาเอาเอารถรถแรงมาใช่ไหม
มากับเอ่อเขาเรียกว่าเด็กขับรถนะคะจ้างมานะคะ
เฮ้ยไหนใคร
นั่นนะคะ
เฮ้ย คุณครับ คุณ
เขาอยู่หรือเปล่า
คุณเสื้อขาวอ่ะ คุณ
หูดับหรือเปล่าคะ
คุณเมย์
คะ
ไม่ใช่ผู้ชายของคุณใช่ไหม คุณจะมีแฟนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แน่นอนค่ะ
อย่าให้ผมรู้นะคุณเมย์นะ
ไม่ใช่ค่ะ
ปาพี่ปยะ ไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ครับคุณหนู
ใช่ค่ะไปโรงพยาบาลค่ะมีเรื่อง
ปักเลยเจอกัน เออพี่ปยะทำไมรถเขาแรงกว่าเราอะพี่ รถรถเราวิ่ง
เออเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราเรียกเขาเขาไม่ตอบอ่ะคุณหนูทำไมเขาขับไป
เออ มันยิงวะ รถเราวิ่งได้ร้อยสามสิบเองพี่ยี่ห้ออะไรเนี่ยสปังอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรถที่มันแรงกว่านี้นะพี่นะ
ได้ครับคุณหนูเดี๋ยวเอารถผมไปดีกว่าครับ
ได้ครับ แต่คุณเมย์ทำไม่ถูกนะ คุณเมย์มากับผู้ชายนะที่ไม่บอกผมเขาทำงานให้ผมแต่เขาไปมีผู้ชายอย่างเงี้ยผมผมไม่พอใจอ่ะผมไม่ปลื้ม ที่คุณเมย์สวยได้เนี่ยก็เพราะชวลิตนะพี่โบยะ
อ๋อครับคุณหนู
ผมมาพาเขาไปทำศัลยกรรมมาแล้วพอตัวเองทำศัลยกรรมเสร็จปุ๊บพอสวยปุ๊บมากับผู้ชายเหรอได้
ให้ผมเก็บมาเลยไหมครับคุณหนู
เออใจเย็นพี่ใจเย็นเย็นไม่ต้องถึงขั้นฆ่าก็ได้ เดี๋ยวเราจับมันแก้ผ้าถ่ายคลิปก็พอ สวัสดีครับ อ่ากลางวันแล้วสบายใจแล้วล่ะ เอ๊ะวันนี้เขามีงานแต่งอะไรในประเทศพี่โบยะรู้ไหม
อืมน่าจะเป็นงานแต่งช่างครับคุณหนู
โอ้ <laughs> อ่า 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 พี่โบยะผมผิดไหมอะผมขับชนถังเนี่ย
อ๋อ ถังผิดครับคุณหนู
โอ้ตาโอ้ยตาแตก พี่โบยะตาผมแตก
ไม่เป็นไรครับคุณหนูเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลพอดีครับ
เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยตาแหกเลย ถังแม่งที่อยู่ตรงนี้ตั้งแยะไม่มาอยู่มาขวางทาง โอ้ยเจ็บตา อ่าตอนนี้แก้วเรามีวางจำหน่ายแล้วนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแก้วเก็บความเย็นได้สิบสองชั่วโมงฮะ คุณเมย์
คะ
ไป
ไปค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มากับใคร
อุ๊ย กับคนเด็กขับรถนะคะ
เขายังอยู่ไหม
ยังอยู่นะคะเขาพูดไม่ค่อยได้นะคะ
คุณ คุณเป็นใครอ่ะ ฮะ คุณ
ผมมาขับรถให้คุณเมย์ครับ
ลงรถมา คุณแอบมีอะไรสัมพันธ์กับคุณเมย์หรือเปล่า
ไม่มีครับ
คุณเมย์แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
เป็นลูกน้องผมต้องพรหมจรรย์ทุกคนนะ
ว่า ได้ค่ะ
ไม่มีไม่มีอะไรกันจริงใช่ไหม
เอ้าเวรกรรมแล้ว
จริงแน่นอนค่ะพอดีว่า
เอางี้คุณเมย์ เขาชื่ออะไร
เขาข้าก็ยังไม่รู้จักเขาเลยค่ะว่าเขาชื่ออะไรเพราะว่าเจอกันระหว่างทางนะคะ
งั้นบอกผมหน่อยว่าระหว่างผมกับเขาเนี่ยใครหล่อกัน
อ๋อคุณชวลิตแน่นอนค่ะหล่อถูกใจข้ายิ่งนัก
ฉันถูกใจ
น้อยกว่าผม
ถูกใจในสิ่ง
น้อยน้อยกว่าผม
เฮ้ย
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
เอ่อผิดคนค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ฉันถูกใจคุณชวลิตค่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่พี่ชายผมขอโทษครับ
หล่อเหรอ หล่อกูเหรอ
ไม่ ผมหมายถึงผมหมายถึงพี่ชายหล่อครับ
นะ เฮ้ยไม่ต้องแดกยาแก้ไอมั้งไหมนะ
ว่า บอกแค่พี่ชายหล่อ
ได้ หล่อใช่ไหม วันนี้ รู้จักคำว่าอุ้มฆ่าไหมรู้จักไหม
ไม่ครับ
อ่า
พี่พี่ชายใจเย็นครับผมยังไม่ทำว่าพี่ผมมาขับรถเฉยๆ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ฮันโซครับ
ฮันโซ คุณว่าคุณเมย์สวยไหม ฮะ
สวยครับสวยครับ
สวย
สวยครับ
แล้วคุณคิดคิดอะไรกับคุณเมย์ไหม
ไม่เข็ดครับผมผมมาขับรถให้เขาครับเขาไม่มีรถ
ไม่คิด เขาไม่มีรถเลยมาขับรถให้ใช่ไหม อย่า
ใช่ครับ
ถ้าคุณจะจีบคุณเมย์คุณจีบได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณไปดำดำคุณเมย์แล้วทิ้งเนี่ย ผมจะฟันคุณด้วยมีดอันนี้โอเคไหม
เอาสรุปได้ใช่ไหมครับ
อะไรนะ สรุปได้ไม่ต้องเคสคัดก่อน
สรุปจีบได้ใช่ไหมครับ
เองจะจริงใจหรือเปล่าเองจริงใจคุณเมย์หรือเปล่า
จริงใจผมจริงใจครับ
จริงใจทำน้ำเสียงให้มันชัดๆที่เอาเสียงดีๆ ทำเสียงหล่อๆชวลิตอะจริงใจครับพูดสิ
จริงใจครับ
ดีมาก อย่าให้รู้นะแอบดำดำกับคุณเมย์ถ้าเกิดจะดำดำกับคุณเมย์ต้องเอาใบสัญญามาเซ็นกับผมก่อนนะรู้ไหม
ได้ได้เลยครับ
ไป แต่คุณเมย์ก็ตูดใหญ่เหมือนกันเนาะฮันโซ
ของจริงครับผมแอบดูบ่อยผมแอบดูบ่อย
ใหญ่ไหม ใช่ อืม คุณเมย์คนหนึ่งคุณเมย์เขาตอนเขาเต้นเขาเต้นดึกติ๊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 ก
เฮ้ย
ตูดนี่เด้งดึบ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 เลย ดรริวสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับดรริว
สวัสดีครับคุณเชา
เฮล่าล่ะ
เฮล่าเขาไม่มาฮะฝากผมมาแทน
แล้วเมื่อกี้คุณส่งบังไปยังสถานที่หรือยังเอ่ย
เกือบไม่ถึงครับคุณเชาเครื่องผมพังไปเครื่องด้วยเมื่อกี้
โอ้งั้นบอกเฮล่าสร้างโรงพยาบาลใหม่เลยดีไหม
ต้องต้องรองบจากคุณเฮล่าฮะ
ได้ครับไปเข้าห้องในดีกว่า ใครแบนอะไรกันเดี๋ยวชาวลิตแบนตัวเองเลยเดี๋ยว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  แป๊บนึงนะคุณเมย์คุณเมย์รอตรงนี้แป๊บนึงนะมีเรื่องสำคัญ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ผมพังอ่ะมีคนซ่อมไหม
ฮันโซ ฮันโซ
ครับครับ
มานี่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 มีเรื่องสำคัญ เอออันนี้เป็นเรื่องเรื่องซีเรียสนะ
ครับ
คุณเมย์เนี่ยเขาเป็นโรคฝีดาษอ่ะ อันนี้เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณมันต้องใช้เงินในการรักษาคุณพอจะมีสักห้าพันไหม
อ๋อ ครับ โอ้ยได้เลยครับ
เออเออเออเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่อยากบอกใครไงแต่ผมเองก็ไม่ค่อยมีตังค์อะช่วงเนี้ยเอาสักห้าพันแล้วกัน
เอาไปห้าหมื่นเลยครับ
ห้าหมื่นเลยเหรอ
ครับ
อืมฮันโซเองนี่ใจได้ โอเคเดี๋ยวเอาไปรักษาคุณเมย์ก่อนนะฝีดาษต้องหาย
ครับผม ครับผม
ขอบคุณนะพี่แท้เออฮันโซ แก้วเหรอครับ inbox ในเพจเลย
การเรียนมันเป็นเรื่องดีนะคะ
ครับ
อ่าซีเจ
ครับ
ช่วงนี้เรียนพิเศษหนักใช่ไหมเนี่ย
เหนื่อยมากครับ
เลิกไปขอผู้หญิงดูเกงในยัง
เลิกแล้วครับ ดูแต่ในแท็บเล็ตเอาครับ
เหรอ อืมไหนดูดิมีเรื่องอะไรบ้าง
นี่ครับ
โอ้เห็ดหูหนูพี่ดูบ่อยแล้วอ่ะ
อะไร
น้องออยสิบเอ็ดหนึ่งครับ
เฮ้ยน้องอ้อยสิไม่ใช่น้องออยเ
ฮะ
อ๋ออ๋อ
ฮ้ยมั่ว
น้องอ้อยครับ น้องอ้อยครับ
มู่หลานล่ะ
เอ่อ พี่มูหลานเข้าห้องน้ำครับ หลังโรงพยาบาลครับ
แล้วเขาอยู่ไหมถ้าไม่อยู่จะได้เดินไป
เอ่อ เขาไม่อยู่ครับตอนนี้
เหรอเอ่อ
มันจะออกไปทำธุระครับ
มีข่าวที่ได้ชวลิตมาเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมู่หลานได้บอกไว้ไหม
บอกไว้แล้วครับ
ว่า
ตอนนี้ ยาหายไปครับ แต่ซีเจรู้แล้วว่าเป็นใคร
ยา ยาในโรงพยาบาลยาประเภทไหนอะคุณเมย์พอจะรู้ไหม
อืมยาประเภทไหนเดี๋ยวขอหาข้อมูลก่อนนะคะเพราะว่ามู่หลานเพิ่งเพิ่งได้ข้อมูลมาสดๆร้อนๆหรือว่าซี
พี่มูหลานส่งให้ซีเจแล้วครับ
ใช่ค่ะส่งข้อมูลให้ซีเจให้ซีเจพูดเลยก็ได้ค่ะ
เป็นยากระตุ้นหัวใจชนิดอันตรายครับ
ยากระตุ้นหัวใจชนิดอันตรายเหรอ
ครับ อันนี้ก็หายไปครับ
ฮะ
เช็คกล้องแล้วใช่ไหม
เช็คแล้วครับ
ใครเป็นคนเอายากระตุ้นหัวใจชนิดอันตราย
ไม่ต้องพูดพี่เชาก็น่าจะเดาออกนะครับ คนคนนั้นก็คือ เจมส์ บี เค ครับ
ไอ้แจมขโมยยาถึงโรงพยาบาลเลยเหรอ
ใช่ครับ
คุณเมย์
มันหยามมันหยามเกินไปแล้วนะคะ
คุณเมย์มู่หลานมาแล้ว
อืม อ๋อค่ะ
สวัสดีเชา
เดี๋ยว มู่หลานกับคุณเมย์ตามผมมานี่หน่อย มู่หลาน รู้เรื่องอะนะเรื่องยาที่หายจากโรงพยาบาลอะ
ว่า ใช่มันหายไปอ่ะ ยาที่ต้องให้เชาหายไป แล้วก็มันจะมียาอีกตัวหนึ่งด้วยอ่ะที่หายไปอ่ะ
ยาอะไรอะ
มันเป็นยาชนิดที่อันตรายแล้วก็แรงมากๆเลยอ่ะ
เหรออ่าคุณเมย์
ใช่
เอาของชิ้นนั้นไหมาให้ผมหน่อยผมรู้แล้วเมื่อกี้อ่า เมื่อกี้ซีเจบอกผมแล้วว่ามันเอาอะไรไปน่าเป็นเจม บี เคแหละ
อันนี้ อันนี้ก็สำคัญที่สุดเหมือนกันค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า อันนี้เป็นยาแก้หนองในเทียมของชวลิตนะมูหลาน
อะไรนะเชาเป็นหนองใน
ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นแท้หรือเป็นเทียมอ่ะ ล้อเล่น
มันมีแท้มีเทียม
เนี่ย อันนี้หลอดเลือดสีแดงน่ะ
มูหลาน ตอนนี้มูหลานได้ได้รับการยืนยันจากสถาบันวิจัย Master the Number Your Choice Cannot be Connected ว่าเป็นหมอแล้วใช่ไหม
ขออีกรอบสิ
อ่าสถาบัน Master the Choice Cannot be Connected แล้วก็สาขา Monosodium Glutamate Antifate Warrior ใช่ไหมที่ว่า
มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
นั่นแหละ
มันไม่เหมือนเดิมนะคะชาวลิตใจเย็น
มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
เป็นตามนั้นเลย
หลังจากนี้ไปมูหลานต้องฉีดยาตัวนี้ให้ชวลิตนะ
ได้เลย
อ่ะมูหลานฉีดเลยฉีดเลยมา
โพแทสเซียม
เมื่อหลานยังไม่ได้เข้าเวรอ่ะรอหนึ่งวิสองสามวิแป๊บหนึ่ง
เออ
โอ้ย
ซีเจ
ครับ
เราเคยดูหนังโป๊ที่เกี่ยวกับพวกหมอไหมคุณหมอแสนสวยอะไรเงี้ยกับคนไข้อ่ะ
เออเคยดูครับ
เนี่ยพี่เชาจะไปนอนบนเตียงใส่ชุดคนไข้แล้วให้มูหลานรักษาเอ้ย
ครับ
แล้วให้แบบจับนู่นจับนี่
ชื่อเรื่องรักษาโรคมะเร็งครับ
อืม
เอ้ยโอเค
อืม
อ่ะมูหลานฉีดมา
หันตูดไป
โอเค
นอนลงค่ะ
เดี๋ยว
ถอดกางเกง
ชาวมันไม่
หันหันตู้เฉยๆ
มัน
อ่า
ครับ
ฉีดมันจะฉีดทะลุกางเกงยีนนี่ไงอ่ะฉีดมา โอ้ย
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ชาว
โอ้ย
เออ โอ้ย
ชาวเมื่อหลังจะไม่ฉีดให้ชาวแล้วนะ
มันดีจังเลยมูหลาน โอเคเรียบร้อยแล้วนะ
รู้สึกเหมือนมดกัดไหมคะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมชาวรู้ข่าวมาใครเกิดอะไรขึ้น
นี่ตามมาห้องนี้เลย
พี่เมย์ตามเขาไปแล้วฮะ
ได้ค่ะประตูนี้ข้าเปิดไม่ค่อยออกนะซีเจ
อ๋อครับ
นางโป๊เฉยซีเจไม่ธรรมดา
ห้อง
ไหน ห้อง
นี่ห้องนี้ห้องนี้
โอ้ยในท่านผมผมจะเสร็จแล้วใจเย็นนะ อ้าว
ดูซะก่อน
ไหนเอ้า
ศพฟาโรห์หาย
เดี๋ยว ศพฟาโรห์ที่บังยิงเมื่อวานเนี้ยนะ ศพฟาโรห์หายไปเหรอ
เสียงเชาหาย
ศพฟาโรห์หายไปเหรอ
ใช่
อืม มู่หลานลองขึ้นไปนอนเล่นบนเตียงนี้ไหม
เดี๋ยว วันนี้เนี่ยนะ
มัน มันเป็นเตียงเก็บศพไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวชาวลิตลองไปนอนดูไหมแล้วมู่หลานก็ลองรักษาดูไหม
เชา
<laughs> ล้อเล่นนะไปเดี๋ยวผมไปตามหาฟาโรห์ผมว่าแล้วแหละ
อืม
มีคนบอกว่าเจอหน้ากากฟาโรห์อยู่แถวเนี้ย มู่หลานยังไงก็เรื่องตอนนี้แต่ว่ามู่หลานได้เอายาพวกยารักษาอะไรเก็บไว้ไหมเพราะสีมันต้องไปต่อยมวยอ่ะ
ว่า เก็บเก็บ เมื่อหลานเก็บไว้แล้ว
โอเค ได้ได้ยังไงสต็อกยาไว้ด้วยแล้วกัน
โอเค
ฮันโซ ฮันโซ
ครับครับ
เรียบร้อยนะคุณเมย์รักษาแล้ว
อ่ะครับผม
แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวคุณเมย์เนี่ยเขากำลังมีปมด้อยเรื่องนมเล็กอ่ะเขาอาจจะอยากทำนมเพิ่มอ่ะมีสักสองหมื่นไหม
อ๋อ อ๋อเอาเอาไปเลยครับ
อ่าทำนมทำนม เดี๋ยวผ่าปุ๊บสวยเลยบึ้มบึ้มเลย
ผมผมให้สามหมื่นแล้ว
ได้ได้ได้เรียบร้อยแค่นี้คุณเมย์นมตุ้มละ
อ๋อนมตู้ไหมครับ นมนมตู้
เอ่อทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันไปเจอกันที่สีนะ
ได้ได้
ค่ะ
ปาพี่บยะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เราไปที่ เราต้องไปที่ที่หนึ่ง
แล้วชาว
ปิดไฟ
let's go
ไปต่อย
ใส่หมวก
ชาวไปต่อยกับเขาด้วยปะเนี่ย
ไม่ต่อยไอ้สีต่อยอ่ะใครต่อยแพ้ตายไงตามกฎแล้วอ่ะ
โอ้
อุ้ย
โอ้ช่างสีจะตาย
พี่โบซะโอซีแอป หนาวจังเลยทุกคน เอานิสัยมู่หลานมาใช้จอมถ่ายตัง ใช่ใช่พี่แท็กหรอกเขาไม่ชื่อแท็กเขาชื่อแท็กเกอร์ ชื่อจริงเขาอะผมไม่ได้หลุดนะ เออชื่อแท็กเกอร์เขาไม่ใช่พี่แท็ก ตรงไหนอะพี่ สุสานเหรอ
ใช่ครับบังอยู่ที่นี่ครับคุณหนู
โอเคทุกคนเรามาดู อาการบัง เฮ้ย
ทำไมเขาใส่หน้ากากแบบนี้คุณหนู
สวัสดีครับ
ไอ้ฟาโล
ผมไม่ใช่ครับไม่ใช่สมันทองเอง
เอ้า อะไรวะเนี่ยแล้วมาใส่หน้ากากฟาโรห์ไหมอะ
คือบางบางบอกนะฮะ
เฮ้ย พี่โบยะแปลกๆป่ะ ใส่หน้ากากคนที่ฆ่าแฟนตัวเองเนี่ยนะ
ต้องต้องถามบางเองนะฮะ
บังอยู่ตรงไหนอะ
อยู่หลุมศพตรงฝั่งนะครับ
โอเคเราไปดูบังก่อนนะครับ
แต่มาค้างเฮีย
เออ ทำไมทุกคนใส่หน้ากากฟาโรห์หมดเลยอ่ะวันนี้สมัครน้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
เอาบางบางบางคนไหนคนนี้เหรอ
นี่บางเองบางต้องปลอมตัว
อันนี้คือประชดประชันปะเนี่ยใส่หน้ากากไอ้ฟาโรห์หมดเลยเนี่ย
ไม่ประชดชวลิตบางต้องการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ว่าเราขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับจิโยะมันจะใส่หน้ากากฟาโรห์นี้ไว้
อ๋อ
มันฆ่าจิโยะอ่ะ
อืม เมื่อวานนี้ผมก็ในจังหวะที่บางกำลัง จะกล่าวอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นอยู่นะว่ามัน มันมาป่วนตอนที่บางกำลังจะบอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออบางลองเล่าได้ไหมว่าจังหวะที่ตอนจิโยะตายอ่ะเขาตายยังไง
ตอนนั้นน่ะบางอ่ะ คือบางรอดตายกลับมาได้สิ่งแรกที่บางคิดถึงคือบางคิดถึงจิโยะมากบางก็เลยกะว่า มันต้องถึงเวลาที่เราจะแต่งงานกันสักทีอ่ะเพราะ โยเขา ยังไม่พร้อมไงเพราะตอนนี้เราพร้อมแล้วเราก็จะแต่งงานกันบางก็เลยเซอร์ไพรส์เขามาที่สะพานปลาให้ทบ เหมือนกับจับกุมเข้ามาแล้ว จังหวะที่บังอ่ะคุกเข่าขอเขาแต่งงานอ่ะมันมีกระสุนจากไหนไม่รู้อ่ะมันยิงเข้ามากลางหัวจิโยะเลยอ่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็
แล้วเขาก็นิ่งไปเลยตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ เกิดขึ้นเร็วมากอ่ะ
บางครับผม ผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกสมัครน้อยทุกคนนะ ความเป็นธรรม อาจจะไม่มีอยู่จริงบางเพราะว่า เมื่อกี้ผมไปที่โรงพยาบาลมา แล้วปรากฏว่า ไอ้ฟาโรห์ ศพฟาโรห์หายไป
ศพฟาโรห์หายไป
ใช่ผมว่า มันต้องมาอยู่ที่นี่แหละ มันต้องมาในอยู่ในเมืองเราตอนนี้แหละ
อืมแล้วมันเอาศพไปทำอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้ว่า มันเอาศพมาหรือว่ามันลุกขึ้นเองจากเตียง นี่คือสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่
มันบางยิงมันเองกับมือนะ
ใช่ผมเห็นว่าบังยิงแต่มันไม่อยู่นี่ไงบัง เอ่องั้นวันนี้ไม่ต้องห่วงนะยังไงผมจะช่วยบังเต็มที่ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่สนามมวยนะบังเจอที่งานมวยนะ
ชวลิต
ครับบัง
บางมีเวลาอีกเท่าไหร่
บังเหลือเวลาอีก ก็ไม่กี่ชั่วโมงแล้วบัง
งั้นบางจะทำทุกอย่างให้มันเต็มที่นะไม่ต้องห่วง
ได้ครับมีอะไรโทรหาผมได้ตลอดเวลานะ
บางจะเอาความยุติธรรมกลับคืนมาโอเค
สมัครน้อยทุกคนครับช่วยกันปกป้องบังนะครับ
ครับผม
ครับผม ครับ
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
บาพี่โบยะ ไอ้สีรออยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับคุณหนู
เราต้องรีบวิ่งแล้วตอนนี้ เดี๋ยว ไปดูอาการไอ้สีกัน พี่โบยะอันนี้รุ่นอะไรอ่ะ อันนี้อันนี้รถรุ่นอะไรเอสพันเหรอ นั่นไม่ใช่
อาร์ สามครับคุณหนู
อ๋อ อาร์ สาม สวยว่ะ แล้วพี่ไม่ติดป้ายทะเบียนเหรอพี่
อ๋อเออคุณหนูครับผมเป็นมือปืนนะครับคุณหนู
เออผมลืมไป ก็เนี่ยเขาหน้าติดป้ายทะเบียนแล้วก็เอาป้ายทะเบียนของพวกโพไซดอนมาติด
ผมว่าเข้าท่าดีนะคุณหนู
เฮ้ย พี่ว่าวันนี้ไอ้สีมันจะมี มันมีโอกาสจะชนะไหมอะ
ผมว่า ไม่ตายคาเวทีก็น่าจะบุญมาแล้วนะครับคุณหนู
อืมผมไม่เคยเห็นไอ้สีต่อยแบบจริงจังนะ แต่ว่าผมให้คนที่ต่อยเก่งมากๆเลยคือเฮดิสเนี่ยมันลงไม่ได้เพราะว่าเฮดิสเนี่ยสถานะของมันคือ senior ของประเทศ คือสถานะอยู่ในสถานะเดียวกับเฮียนบเสียชูอะไรพวกนี้ ดังนั้นมันก็เลยต่อยไม่ได้
แต่จอเจกับมิวก็น่าจะ train มัน เต็มที่อยู่นะครับคุณหนูวันนี้
อืมผมกลัวจอเจียมจะไม่ train นะดิ อันนี้น่าซ้อมมันอยู่ เฮ้ยใครยิงปืน เอ่อสวัสดีทุกคน
สวัสดีฮะ
เอ่อมิสะเดี๋ยวก่อน เออเออเสียงเอ้ย เสียงใครร้องอ่ะ
จอเจีย
จอเจียวิดพื้น
ฉันฉัน
ซิทอัพไอเวน
โอ้โห เจียเจียเจีย
ไอชาว
ไอเฮดิสว่าไง
กูบอกเลยมีลุ้นเว้ย
มีลุ้นเหรอไอสีเก่งเหรอ
มีลุ้น
ลุ้นชนะ
ลันนิ่งบอย ลุ้นชนะลุ้นชนะ
ลุ้นชนะ
ว่าแต่
ชัวร์
ว่าแต่ว่าแต่ คนนี้ใคร
อ๋อว่าไงโชลิส
เฮ้ย
จำพี่ไม่ได้ได้ไงวะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ไม่อันนี้คือชุดในการที่จะบิวสีไง
บิวยังไง
เอาก็เทน้ำก็ดูดน้ำแล้วก็พ่นให้มันต่างไงเวลามัน
ชาวลิสดูดูรถที่มันขี่มาด้วยนะ
เห็นรถยังเห็นรถยัง รถซื้อมาเชียงกงแล้วนะคันนั้นน่ะ
ตรงนู้นน่ะ
ไหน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 
นู่นไงรถไหนน่ะนะ
มึงเอารถอะไรกันมาเนี่ย
ไงเท่ไหม อันนี้โอ้โหป้ายแดงด้วย
รถขนนักป้ายแดงเหรอเนี่ย
ไอ้นี่อันนี้รถขนนักมวย
ขนนักมวยนะ
เออข้างในมีที่นอนมีทำอาหาร
เดี๋ยวมึงดูตอนไปอ่ะมีรถแห่
อ่าเราเตรียมแล้วใช่ไหมนาย
อันนี้จาฟาเหรอเนี่ย
มี
ใช่ครับ
อันนี้จาฟา
โอ้ยกูสงสารทุกคนเลยมีว่าเอ้า
มิวน็อกไปแล้ว
ไอ้สีมึงต่อยชนะมึงต่อยชนะมิวเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
เมื่อกี้ หลับตาให้ข้างนึงด้วย
ไหนขอลองลองลองกับสีเดสีมา
เออใครใครก็ได้
มูหลาน
ไอ้มูหลานมูหลานอยู่ไหน
มูหลานมูหลาน
มูหลานอยู่นี่
จอเจีย
ว่าไงคะ
วิดพื้นอีกรอบนึงได้ไหมอยากเห็นตอนซิทอัพอ่ะ
ซิทอัพเหรอคะ
ครับครับครับ
ดูด้วยโอ้โห
ดีดีเอาแบบเก่งหน้าท้องอีก
ใช่ค่ะ
เก่งอีก เอาอ่าเฮเดสเอาเอามือเอามือทุบท้องหน่อยทุบท้องทุบท้อง
จับท้องหน่อยดิ
เออเออโอ้ยโอ้ย
ตามไปค่ะตามไปค่ะ
เออ โอเคมาสีมาลองหน่อยดิพอแล้วจอเจียไม่ไหวแล้ว
โอ้โหไม่ไหว
เฮ้ยบนเวทีดีกว่า
ผมครับ
บนเวทีดีกว่า
ไอ้เช้าที่นี่ต่อยกูหัวซุนนะกูบอกก่อน
เฮ้ยมันต้องซ้อมมันหน่อยแล้ว เคยได้ยินว่าไอ้เช้ามันเป็นนักสู้
เดี๋ยวมึงเจอไอ้สี
เอาละครับฝั่งมุมแดงสีสิทธิ์เฮดิสฮะ
เฮ้ย
ฝั่งมุมน้ำเงิน ชาวลูกเฮนก
เออ
เจ้าวีสู้
เอายังสี
มาดิมาดิ
อย่าหาไม่ออมมือด้วย
มาดิ
เมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมา
เมาหมัดไล่เวนนะ
เอ้ยเอาเฮ้ยเอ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 าดีเอาดีดีสีนะครับทำไมหรอ
เอ้ยเฮ้ยหลบโอ้โหเฮ้ยได้ว่ะ
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้ว
เออมึงต้องพูดไปด้วยอย่างที่กูบอกอ่ะไอ้สีมันเป็นการข่มขวัญเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีกูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูจะทำร้ายมึงตีบอสอีดอก
เฮ้ยต้องต้องตะโกนด้วยกูซุยซุย
หนักหนักขอหนัก
โอ้ย
หน่อยขอหนักหน่อยขอหนักหนัก
หาต่อยโหดเหมือนโกรธเมีย
มาดิมึงมาดิเชา
สีมึงเอาให้ได้ด้วยเดี๋ยวกูพ่นน้ำให้กูพ่นเบียร์มาด้วยเนี่ย
โอ้โหเวน
เดี๋ยวกูดูดแล้วกูพ่นให้
ไอ้สีบอสหน้าช้ำหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูเชียร์เอาเว้ย
มึงใส่แว่นรุ่นใช่ไหมมึงใส่แว่นรุ่นเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูเชียร์เอาเว้ย
กูกูขอต่อยจริงไปงี้ด้วย
กูเชียร์ชาวเออเอาดิ
แว่นรุ่น
มันไม่ใช่แหวน
เออเอาดิ
โอ้ยไอ้สีมึงตายเหรอ
ไอ้สีกวาดตูดมึงกวาดตูดมึงสี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ยสีเว้ย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าสี
ฮัลโหล
คนน้ำ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไหวไหวสี
คนน้ำคนน้ำใส่มาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกูพ่นน้ำให้สีมาแล้ว
อุ้ย
เป็นไง
หน้ามูหลานเลย
บอสสุดยอดเลย
เมื่อกี้ผมก็ชนะเฮียหมูอ่ะผมก็ทำแบบพี่อ่ะ
เหรอ
เวนโกงกู
โอ้ยสีเอ้ยมึง
ดูหนอกแก้มได้ไม่รู้แตกป่ะน่ะ
สี กูมีคนที่จะสู้กับมึงแบบจริงจังละ
ใครวะ